เซ็ตเขียวอีกแล้วพี่เปรมสุขค่ะเป็นแนวโน้มที่ดีต่อเนื่องใช่ไหมคะ
<laughs> ก็จริงๆก็ถือว่า rebound ขึ้นมาได้ค่อนข้างจะดีนะครับแล้วก็ตัวประเด็นอย่างที่เมื่อสักครู่ได้ยินที่คุณแสบพูดอยู่เหมือนกันก็คือ index มันลงมาเยอะนะคำว่าลงมาเยอะก็คือเราเทียบเหมือนตอนเซ็ตขึ้นแล้วกันเวลาที่ index ปรับตัวขึ้นสัก100จุดเนี่ยเราก็มองว่า range หลักๆเนี่ยถ้าเราเห็นสัก100เนี่ยมันมักจะมีคนที่เขาเรียกว่าเทรดไม่ได้มองยาวมากเนี่ยมาใช้เป็นตัวแนวรับแนวต้านหลักๆในการ take หรือขายเหมือนกันรอบนี้ก็จาก 1,570 ใช่ไหมมันลงมาสัก 1470 สมมติเนี่ยมันก็100จุดแล้วเมื่อวานนี้คือลงไปแถวสัก 1,460 ก็เลยมีแรง cover short กลับขึ้นมาบ้างยังใช้คำคล้ายๆคุณแสบอยู่นะผมยังมองเป็นแค่ cover short อยู่นะยังไม่คิดว่าภาพจะเปลี่ยนเป็นโมเมนตัมขึ้นได้แรงๆสักทีเดียวอะไรถึงยังมองอย่างนั้นก็ยังมองภาพของตัวเครื่องมือหลักๆก่อนแล้วกันตัวที่เป็นโมเมนตัมตัวหลักเนี่ยยังมองตัวของ MACD อยู่นะครับมารอบนี้ยังไม่ได้เห็น divergence ชัดๆนะครับแล้วก็ยังเห็นแค่ index ยังพยายามเรียกว่าแฟลตออกโซนด้านข้างอยู่ในแรงลบนะยังไม่ยืนเหนือ signal line ด้วยก็เลยยังคิดว่าโอ้โหมันถอยลงมาหลังจากขึ้นไปเหนือศูนย์ได้ไม่กี่วันแล้วถอยลงมาลึกเนี่ยโอกาสในการพลิกกลับตัวแรงๆยังน่าจะดูจำกัดอยู่นะครับอาจจะเป็นการ
ค่ะ
rebound รอบสั้นๆแล้วก็ค่อยดูว่าฐานในการถอยในชุดถัดมาเนี่ยจะเป็นการถอยแรงถอยลึกอีกหรือเปล่าเพราะว่าตัวของ
อ่า
rate หรือว่าระยะเวลาในการถอยเนี่ยเทียบในชุดนี้ compare เทียบกับในชุดก่อนแล้วกันคำว่าในชุดก่อนของผมผมมองวัดจากสัก 1,615 ไปที่ 1490 เนี่ยระยะเวลามันยาวพอสมควรนะแล้วก็มีการ rebound กลับขึ้นไปสัก
อืม
1,600 ตัวที 1,569 แถวนั้นถึง 1570 แล้วเริ่มย่อลงมาอีกเนี่ยชุดนี้เมื่อเทียบกับชุดที่แล้วนะอัตราการถอยยังไม่ได้เรียกว่าอย่างนะสมน้ำสมเนื้อกันสักเท่าไหร่เลยยังคิดว่าการดีดตัวอาจจะยังไปในลักษณะว่าเป็น rebound สั้นๆจากแรง cover short กลับขึ้นมาแล้วก็ดู
ค่ะ
target สำคัญใกล้ๆตอนนี้สัก 1,500 บวกลบน่าจะเป็นแนวต้านสำคัญอยู่นะครับกรอบ range ในตอนนี้ก็มองอยู่ใน range ประมาณช่วงนี้นะครับใครมองเล่นสั้นแล้วกันถ้าใครมองเล่นสั้นก็มองแถว 1,500 อาจจะเป็นจุดที่ทำกำไรไว้บ้างสักส่วนหนึ่งก็ได้นะครับแต่ถ้าใครมองเรียกว่าทุนต่ำอยากจะถือยาวหน่อยก็มองใน step ถัดไปอาจจะได้สัก 1,520 มองอยู่แค่คู่นี้นะครับแล้วก็ยังไม่คิดว่าภาพของเซ็ตถึงแม้หลายๆเรื่องดูเขาเรียกว่านะดูมีลุ้นมากขึ้นไม่อยากไปบอกว่าเรื่องการเมืองอย่างเดียวนะครับแต่หลายๆตัวเนี่ยอย่างน้อยๆก็คือวันที่4มันน่าจะเห็นอะไรที่ชัดเจนขึ้นแล้วกันจะเป็นบวกเป็นลบเดี๋ยวต้องตามดูตรงนั้นก็มองว่าแนวในระดับที่
ค่ะ ค่ะ
index ถอยลงมาจริงๆเรามองสัก 1,470 ต่ำกว่านิดหน่อยนะครับลงไปที่ 1460 แนวรับสำคัญ 1450 ยังไม่หลุดแต่ถ้าเป็นภาพในตอนนี้เนี่ยก็ยังเรียกว่าเอาหลังพิงฝาแถวๆนั้นได้อยู่ถอยลงมา 1,460 1,450 อาจจะมองเป็นจุดที่เรียกว่ารับเพิ่มไปบ้างได้นะครับส่วนใครที่มีอยู่แล้วหรือว่ารับตอนที่ลงไปลึกมีแรง
ค่ะ
rebound กลับขึ้นมาวันนี้ยังยืนบนเส้น5วันได้อยู่ลองดูว่า test วันนี้ 1,500 จะผ่านไหมถ้า test แล้วไม่ผ่านแล้วย่อตัวลงมาเนี่ยคงดูที่ราคาปิดวันนี้แล้วกันนะถ้าอยู่แถวสักประมาณเนี้ย1490 เรียกว่าไม่ได้ทะลุ 1,500 ขึ้นไปไกลเนี่ยอยากจะถือลุ้นรอลุ้นวันจันทร์ยังพอได้อยู่แต่ถ้าขึ้นไปใกล้ๆ 1,500 ผมว่าดูไม่ค่อยคุ้มเสี่ยงนะผมมองอาจจะดู ดูราคาปิดของวันนี้เป็นหลักแล้วกัน ส่วนภาพใหญ่ๆก็มีแนวต้านที่ 1,500 แล้วก็ 1,520 ก็คิดว่าการ rebound ในชุดนี้อาจจะเป็นการดีดสั้นนะยังมองว่าการฟื้นตัวขึ้นมาน่าจะมีอยู่คู่นี้ 1,500 กับ 1,520 แถวนั้นนะครับถ้าวันนี้ยังดีดตัวไม่ไกลใครจะลุ้นรอสัปดาห์หน้าก็สักตีซะถ้าอยู่ไม่ห่างจาก
อืม ค่ะ
1,490 เยอะผมว่ายังพอลุ้นถือต่อได้แต่ถ้าขึ้นไปเหนือใกล้ๆ 1,500 เนี่ยดูไม่ค่อยคุ้มเสี่ยงสักเท่าไหร่ส่วนจังหวะ
อืม
อืม
ถ้าดีดไม่พ้นแล้วย่อตัวลงมาแนวรับจะอยู่แถวไหนยังมองฐานเก่าอยู่นะครับ 1,450 1,460 ถ้าเล่นแถวนี้แล้วตั้งหลักได้เห็น MACD ดูสวยขึ้นหรือว่ามีภาพ divergence อะไรมากขึ้นเนี่ยอาจจะมองตรงจุดนั้นเป็นจุดเข้ารับเพิ่มแล้วกันนะครับก็ยังให้น้ำหนักภาพของตัวตลาดดีดตัวขึ้นมายังมองคู่นี้ 1,500 1,520 ยังดูน่าจะยังติดอยู่นะครับยังไม่น่าที่จะพลิกตัวข้ามฐานไปไกลนะครับแต่ถ้าย่อลงมาแนวรับตอนนี้เริ่มหายใจหายคอได้ดีขึ้นนะครับแม้ MACD ยังไม่ได้สวยมากนะแต่การถอยลงมาแล้วเริ่มเห็นการตั้งหลักได้เนี่ยก็มีโอกาสละที่จะเริ่มฟอร์มทำ low ระยะสั้นได้ใหม่นะครับนั้นถ้าเกาะลงมา 1,460 ถึง 1,450 ผมยังมองเป็นจุดน่าจะเข้าไปรับเพิ่มได้บ้างครับหลังจากตอนที่ก่อนหน้านี้ใน
อืม
week ก่อนๆมันมีสัญญาณ sell signal เราหนีออกมาก็ตอนนี้ลงมาใกล้โซนแนวรับ 1450 ก็มองเป็นโซนรอรับเพิ่มแล้วกันก็ตลาดน่าจะมีโซนประมาณนี้นะครับผมครับ
ชัดเจนนะฮะพี่เปรมสุข
อืม
ในเชิงของพื้นฐานนะครับสัปดาห์หน้าเราจับตาอะไรบ้างฮะ
ครับ ฮะ
ค่ะ
ก็จริงๆก็จริงๆณตอนนี้เนี่ยมันก็คงต้องมองจริงๆเรียกว่าคือภาพมันก็เหมือนเป็นจุดที่เรียกว่าจุดสำคัญจุดหนึ่งใช่ไหมครับออกมาจะเป็นในแนวไหนแล้วก็จริงๆทุกคนตอนนี้ก็ตีความกันหมดแหละว่าถ้าออกมา choice หนึ่งคนจะเล่นมุมไหนฮะถ้าออกอีก choice หนึ่งคนจะเล่นมุมไหนถูกไหมครับตอนนี้ถ้าเกิดคุณเชื่อในลักษณะนั้นเนี่ย
ค่ะ
คงจับตาแล้วกันไม่อยากคอมเมนต์ไอ้ตัวการเมือง <laughs> สักเยอะสักเท่าไหร่นะครับเอาเป็นว่าเป็น choice A กับ
ค่ะ
B ถูกไหมถ้าเกิดเป็น choice ที่คนส่วนใหญ่มองกันที่มันไม่ค่อยดีกับตลาดทุนสักเท่าไหร่ถ้าเกิดมันออกโอไปทางนั้นหรือเอียงไปทางนั้นเนี่ยไอ้ที่มัน rebound กลับขึ้นมาจากการ cover short เนี่ยมันอาจจะมีการเซหรือถอยลงมาใหม่ถูกไหมครับถ้าเป็นภาพนั้นเนี่ย range มันก็เลยเป็นความกังวลอยู่มันอาจจะไม่ผ่าน 1,500 นะถ้าย่อตัวลงมาแถว low เก่าเราซื้อลุ้นดีดตัวแถวสัก 1,450 1,460 ตรงนั้นก็แล้วยืนไม่อยู่สอดคล้องกับตัวปัจจัยที่เรากังวลด้วยอาจจะใช้แนวตรงนั้นเป็นแนว cut หรือแนวหนีไปนะครับแต่ถ้าเกิดมองว่ามันกลับทางไปอีกในทิศทางหนึ่งอย่างที่ทุกคนมองกันอยู่เนี่ยหลายๆตัวที่ลงมาลึกลงมาแรงนะครับโดยเฉพาะจากปัจจัยความกังวลเรื่องของการเมืองเนี่ยผมว่าดูน่าสนใจนะครับเราเห็นกลุ่มโรงไฟฟ้าที่ลงมาแรงๆเนี่ยเมื่อวานเริ่มพยายามขยับตัวกลับขึ้นมาถือว่าไอ้กลุ่มโรงไฟฟ้าเนี่ยเป็นกลุ่มหนึ่งนะที่ตอนที่ลงมาเนี่ยจากปัจจัยเรื่องนี้เป็นหลักแหละจะลดไม่ลดค่าไฟอะไรพวกนี้เนี่ยตอนนี้มันเหมือนเริ่มยืนได้
ค่ะ อืม อืม
ออกมาถ้าเป็นข่าวลบมันก็คือรับรู้มาเยอะพอสมควรแต่ถ้าไม่เป็นอีกทางหนึ่งเป็นทางบวกเนี่ยอาจจะจั่วกลุ่มพวกทางกลุ่มโรงไฟฟ้าที่ถอยลงมาเล่น
ค่ะ
rebound รับแรงกระตุ้นตรงนั้นได้นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งวันนี้ที่ดูแปลกนะผมเห็นปตท.ขึ้นมา2วันอ่ะไม่รู้ว่าพยายามดัน index ให้ขึ้นไปใกล้ๆตัว 1,500 หรือเปล่าไม่เห็น volume ปตท.กับตัวราคา
อืม
ขยับขึ้นมาเยอะประมาณนี้แล้วแต่ถ้าดูทรงตอนนี้เหมือนไกด์ไปในทางแบบพยายามลุ้นให้มีโอกาสในการวิ่งไปทดสอบแถวๆ 1,500 อยู่นะก็ลองดู2ตัวนี้ประกอบว่าถ้าใครเอียงไปในทางอาจจะมีลุ้นไปในทางลุ้นให้ตลาด rebound ต่อขึ้นไปได้ก็อย่างที่ว่าถ้าดีดตัวไม่ไกลมากนักไม่ได้เรียกว่าไม่ได้มาเจาะใกล้ๆ 1,500 เนี่ยอาจจะมองถือรอลุ้นในสัปดาห์หน้าแล้วก็อาจจะเบรก 1,500 ขึ้นไปสัก 1,520 แต่ถ้าเกิดมันใกล้ๆ 1,500 ผมกลัวมันจะไปอีกทางหนึ่งอ่ะคือทำไมมันใกล้
อืม
1,500 แล้วมันไม่เบรกเนี่ยอาจจะมีการย่อหรือถอยลงมานะครับงั้นก็มองประมาณนี้แล้วกันว่าคุณมองโปรทางฝั่งไหนก็เล่นทั้งสองมุมตรงนั้นถ้าเชื่อในทางบวกก็อาจจะไปเลือกหุ้นตัวที่มันอยู่ในโซนต่ำนะครับโรงไฟฟ้าเป็น choice หนึ่งแล้วกันที่เรียกว่าถ้าออกมาเป็นบวกเนี่ยโอกาสดีตัวแรงน่าจะมีนะครับหลังจากที่ถอยมาก่อนหน้านี้ครับผม
ค่ะ
ครับโอเค ขออีกคำถามนะฮะคือวันนี้เนี่ยมันเป็นวันสิ้นเดือนเหมือนกันถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ อ๋อครับผม
ในกราฟรายเดือนมันก็ดูน่าสนใจอยู่เหมือนกัน ถูกไหมพี่เปรมสุข
<laughs> แหมคุณแสบ
ซึ่งจุดสำคัญวันนี้เนี่ยดูเหมือนว่าเขาจะพยายามที่จะผลักดันไม่ให้กราฟรายเดือนดูเสียไปถูกไหมพี่เปรมสุข
อ่ะ ใช่ครับใช่ใช่ใช่เห็นด้วยอันนี้เห็นด้วยฮะครับผม
อ่าฮะ คือถ้าเกิดว่า วันนี้เนี่ยมันปิดที่เท่าไหร่กราฟรายเดือนถึงจะไม่เสียทรงฮะ
ถ้าจริงๆบอกว่าถ้าดูในตอนนี้เนี่ยเอาตั้งแต่ใช้คำว่าผมมองกันคือตัวตั้งแต่มกราเนาะคำว่ามกราเนี่ยจริงๆก็คือมกราเป็นเดือนเดียวที่ Index มันดีดตัวขึ้นไปได้ในตัวของ monthly นะหลังจากนั้นกุมภาก็ต่ำกว่ามกรา มีนาต่ำกว่ากุมภาเนี่ยเราต่ำกว่าต่อเนื่องมาแล้วแต่ภาพในตอนนี้เนี่ยสัญญาณในตอนนี้ถ้าใครดู monthly คงยังไม่สวยอยู่นะครับยังดูเป็น negative อยู่ถ้าจะให้วันนี้ดูน่าสนใจหรือดูดีเนี่ย1490อ่ะที่เป็น low ของเดือนที่แล้วถ้ายังไม่ต่ำกว่าอาจจะมีคนมานั่งตามดูกันนิดนึงว่าเอ๊ะ มันเริ่มปิดใกล้ๆกับตัวหางยาวๆของ low ครั้งที่แล้วแล้วมีการ rebound กลับขึ้นไปได้หรือเปล่าอาจจะมอง range ประมาณนั้นแต่ถ้าต่ำกว่าเนี่ยผมก็มองคล้ายที่คุณแสบพูดนะคือถ้า1490มันหลุดในตัวของ monthly เนี่ยภาพด้านบนมันเป็นเหมือน round top ด้วยคำว่า round top คือเหมือนทรงกะลาครึ่งวงกลมอยู่โซนด้านบนอ่ะแปลว่าพอขึ้นไปทรงแถวนั้นอ่ะแรงมันขึ้นไม่ค่อยไหวแล้วก็เริ่มหลุดเหมือนจะหลุดครึ่งวงกลมลงมาอาจจะอยู่สัก 1,490 แถวนั้นถ้าหลุดทรงมันเป็น negative นะในตัวของ monthly สอดคล้องกับภาพของดูจากเส้น MACD ก็ได้มาแตะศูนย์เลยอ่ะแต่ถ้ามันยืนยังไม่อยู่แถวนี้ก็มีโอกาสที่จะปิดและเห็น MACD ติดลบในตัว monthly ได้เหมือนกันแต่ โดยทั่วไปติดลบครั้งแรกเนี่ยมันยังไม่ค่อยชัดมากนะครับแต่ถ้าเอาเป็นแนวเป็นเกณฑ์เนี่ยถ้าจะให้สวยยังพอมีลุ้นต่อไม่ควรจะต่ำกว่า 1490 นะ 1490 ก็คือหางยาวของตัวเดือนที่แล้วแต่ถ้าดูภาพตอนนี้
ครับ
monthly เริ่มเป็น negative นะครับเพราะว่า high กับ low นี่มันเตี้ยลงมา 5 เดือนติดๆกันละแล้วก็ภาพของ MACD มาเจาะเส้นศูนย์ถ้าจะให้ดูดีหน่อยก็เอาหนักขอสัก 1490 แล้วกันแล้วก็ดู week หน้าถ้ามันทุกอย่างมันดีขึ้นมันมีการ rebound จากจุดต่ำแถวนี้แล้วเริ่มค่อยๆขยับกลับขึ้นไป ยืนเหนือตัวสั้นๆ high สูงกว่า high ก่อนหน้านี้ได้ก็อาจจะเป็นภาพที่ดูแข็งแรงขึ้นแต่น่าจะยังยากอยู่นะเพราะ high ก่อนหน้านี้มันอยู่สัก 1570 เนี่ยดูยังเรียกว่ายังต้องใช้เวลาละงั้นเอาตอบคำถามคุณแสบก่อนอยากให้สวยหน่อยวันนี้อย่าปิดต่ำกว่า 1490 แล้วกันถ้าต่ำกว่านี่ไอ้โค้งๆที่เห็นกันอยู่เนี่ยจะเป็น 1,450 หรือต่ำกว่ามันมีหลาย choice อยู่พอสมควรครับนี่คือย้อนกลับไปแถว
ครับ
high rebound แรกของโควิดเลยมันดูค่อนข้างจะโอ้มันจะขนาดนั้นเหรออันนี้ก็ต้องตามดูกันนิดหนึ่งครับผม
นะ ฮะผมว่าเข้าใจละผมก็เชื่อว่าคุณผู้ชมก็เข้าใจ
ครับ
อืม
นี่แหละคือการผลักดันให้ดัชนี2วันสุดท้ายวิ่งกลับคืนมาให้พยายาม
ค่ะ
ครับผม
ยืนเหนือ1490นะ
เดี๋ยวภาพไม่สวย
เดี๋ยวดูกันต่อไปนะครับเอาล่ะหุ้นที่น่าสนใจพี่เปรมสุข
ค่ะ
โอเคได้ครับผมก็แหมจั่วลงไฟฟ้ามาแล้วก็ขอเลือกตัวที่มันชื่อมันโดยตรงที่สุดนะก็เลือกของตัว Gulf Energy แล้วกันก็ลงมาค่อนข้างจะลึกนะครับแรงกดดันก็เรียกว่าเขาโดนค่อนข้างจะเยอะทั้งตัวที่มีสัดส่วนเยอะอยู่หรืออะไรด้วยนะครับตอนนี้ก็ถอยลงมาแล้วก็เห็นการพยายามสร้างฐานนะครับว่าสร้างฐานคือพยายามยืนพื้นโลมาเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
2-3 ผลละถ้าดูในภาพ daily นะครับรอบแรกก็อยู่สัก47 มาอีกที45หลังสุดนี่ลงมาตรง43บาทบวกลบเหมือนตั้งฐานได้นะเซตจะมีเซมีถอยในช่วงนั้นเหมือนตัวกราฟมันเริ่มแบบรับรู้ข่าวร้ายแล้วเหมือนสร้าง
อืม
base ได้แล้วก็เมื่อวานนี้เป็นตัวหนึ่งเหมือนกันที่พยายามมีแรงซื้อทำ high ระยะสั้นขึ้นมา
อืม
วันนี้คิดว่าคนคงคิดคล้ายๆกันอ่ะ มองในลักษณะกลุ่มโรงไฟฟ้าน่าจะเป็นกลุ่มตัวนี้นะราคาก็เลยเปิดกระโดดขึ้นมาตัวแนวต้านผมให้อยู่ใน
ค่ะ
paper มันชนอยู่แล้วนะครับคือแถวนี้งั้นผมขอขยับเป็นต้านถัดไปแล้วกันก็มองสักประมาณ 48 บาท 50หรือไกลหน่อยแถวหัวเดิมสัก50บาทน่าจะเป็น2เป้าด้านบนนะครับก็เล่นบนธีมอย่างที่ว่าถอยลงมาลึกถ้าข่าวมาทางบวกเนี่ยราคาทุกตัวเนี่ยลองดู
ค่ะ ค่ะ
indicator ทั้ง MACD กับ RSI เนี่ยถ้ามันฟื้นจริงมันเพิ่งอยู่ในโซนล่างเองอ่ะมันก็เลยมีโอกาสที่จะพลิกขยับตัวกลับขึ้นไปนะครับถ้าใครจะรอจังหวะซื้อไม่รู้จะย่อมาหรือเปล่าจะมองสัก45บาทบวกลบแล้วกันก็ส่งตอนนี้ test ต้านแรกอยู่คล้ายๆกับเซ็ตขึ้นมาใกล้ๆ 1,500 งั้นถ้าขึ้นได้ต่อก็มี 48 บาท 50แล้วก็50บาทในตัวของ Gulf Energy นะครับก็มองเป็น choice อย่างที่ว่าเลือกโรงไฟฟ้าแล้วก็ขอตัวเลือก
อืม
choice นี้แล้วกัน
ค่ะ
เห็นราคาเริ่มมีการเด้งตัวแรงขึ้นมาครับอีกตัวหนึ่งผมดูตัวของ
อืม
กลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะครับดูของตัว HANA นะครับก็ตัวของ HANA เนี่ยภาพในชุดก่อนมีการดีดตัวจากตรง36บาทขึ้นไปทำ high ที่48บาท50แล้วก็ถอยลงมาเรียกว่าความหมายทางเทคนิคนี่ลงมา 50% เลยจาก high to low ลงมาครึ่งทางครับสร้างฐานได้ตรง42บาทแล้วก็พลิกดีดตัวกลับขึ้นมาเมื่อวานนี้ทำแท่งสวยนะครับเริ่มยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย5กับ10วันได้วันนี้ทำท่าเหมือนจะขยับไปต่อแล้วก็ตอน rebound จากตรง42บาทขึ้นมาเนี่ย volume การซื้อขายมันขยับเพิ่มขึ้นนะครับก็มีโอกาสที่จะเป็นการ swing trade วิ่งเข้าไปหา high ก่อนหน้านี้หัวเดิมเขาก็อยู่สักประมาณ48บาทแล้วกัน ผ่านไปได้ก็มองสัก 50 บาท 2 ตัว range ราคาใกล้ๆกันนะครับแนวรับแนวต้านก็ใกล้ๆกันเหมือนกันก็มองเป็น2 choice ตัวเลือกถ้าดูตัว GULF ก็นิ่งอยู่ข้างล่างถ้าดีดตัวก็เป็นการฟื้นจาก bottom ขึ้นมาส่วนตัวของฮาน่ามีการถอยลงมาละแต่ถอยแค่ครึ่งทางแล้วเริ่ม rebound กลับโอกาสเดินหน้าทดสอบ high เดิมหรือไกลกว่าก็น่าจะมีนะครับก็เป็น2
ค่ะ
choice ครับเป็นตัว GULF แล้วก็ตัวฮาน่าครับผมครับ
ค่ะ ต่อไปดูเรื่องของโรงไฟฟ้าอีกนิดนะคะพี่เปรมสุขค่ะเมื่อกี้
ได้ครับผมครับ
วันนี้หน้าหนึ่งเราก็โรงไฟฟ้าเหมือนกันต่อด้วยบีกริมนะคะ
มาดูตัวภาพของบีกิมก็ทรงคล้ายๆกันนะครับแต่การดีดตัวเนี่ยพอไปเทียบกับตัวกราฟเหมือนแรงกว่านะครับตอนนี้ก็ทรงมองคล้ายกันได้อยู่นะสัญญาณระยะสั้นก็เรียกว่าใครมองในเชิง
ค่ะ
rebound สั้นเนี่ยครั้งที่แล้วทำภาพคล้ายๆตอนนี้นะครับก็คือตรง35 บาททรงตัวได้พอยืนเหนือเส้น5วันมันก็ขึ้นไปทดสอบแถวสัก38 บาทได้อยู่นะภาพในตอนนี้อาจจะคล้ายรอบก่อนครับตั้งฐานมา 2-3 วันละวันนี้ก็เริ่มดีดตัวเห็นราคาตอนล่าสุดตอนนี้ยืนบนเส้น5วันได้ขยับขึ้นไปอาจจะวิ่งขึ้นไปหา high สักประมาณ37 บาทบวกลบแถวนั้นนะครับแต่ถ้าเชื่อในภาพนี้ก็แนวจำกัดความเสี่ยงก็ง่ายหน่อยถ้ายืนไม่ได้จริงๆถอยทำ low ใหม่หลุดกว่า33 บาทอันนี้ไม่ใช่ละก็ใช้เป็นแนว cut loss ไปครับแต่ถ้าดีดตัวก็มี37แล้วก็39 บาทที่เป็น2แนวต้านในระดับถัดไปในตัวของบีกิมนะครับภาพคล้ายๆกันกับตัวของครับลงมาแถวโซนแนวรับทำท่าจะ rebound กลับขึ้นมานะครับผม
ค่ะแล้วก็ขอ GPSC อีกสักตัวละกันค่ะพี่เปรมสุขค่ะ
ได้ครับผมฮะมา GPSC บ้างตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่โดนหนักเมื่อวานเฉพาะตัวนะครับเป็นปัจจัยเฉพาะตัวแต่ก็มีการ rebound กลับขึ้นมาแล้วก็วันนี้เริ่มมีการทำแท่งเขียวขยับกลับขึ้นมาด้วยถ้าทรงมองชอบระหว่าง
ค่ะ
BGRIM กับ GPSC เนี่ยผมมองตัวของ GPSC เมื่อวานที่ถอยลงมาแรงแล้วเริ่มดีดตัวเนี่ยทรงดูน่าสนใจนะ
ค่ะ
อาจจะเลือกในตัวนี้แล้วกันเพราะว่าเมื่อวานนี้ต้องแท่งของราคาทำไส้ยาวๆเปิดกับปิดใกล้ๆกันเนี่ยมันเป็นสัญญาณพยายามกลับตัวตัวหนึ่งนะครับวันนี้ก็เริ่มดีดตัวกลับขึ้นมาก็มองโซนแนวรับอาจจะเป็นตัวของราคาปิดเมื่อวานนี้นะครับอยู่สักประมาณ53
อืม
บาทแถวๆนั้นนะครับเป็นแนวรอรับเรียนลักษณะที่เรียกว่าถ้าย่อตัวลงมาส่วนถ้าดีดตัวขึ้นต่อก็กลุ่มโรงไฟฟ้าน่าจะภาพคล้ายๆกันนะครับ
ค่ะ
57.5 แล้วก็60 บาทเป็น2โซนแนวต้านด้านบนนะครับก็เมื่อวานนี้ถอยแรงในตัว GPSC งั้นวันนี้ยังถือว่าขึ้นมาน้อยอยู่ถ้าเทียบกับโรงไฟฟ้าตัวอื่นครับอาจจะมองเป็น choice ถ้าเทียบกับบีกิมก็ผมเอียงไปทางตัวนี้นะครับส่วนถ้าชอบก็ชอบกลับอย่างที่ว่าไปตอนต้นนะครับผมครับผม
ค่ะ แล้วก็มีคนขอตัวบีลิค่ะ
ตัวอะไรนะครับ
บีลิค่ะ
BRI
ใช่ BRI มิทาเนียค่ะ
อ๋อ โอเคได้ครับผมก็ ภาพดูไม่สวยนะจริงๆก็คือถอยเรียกว่าโลลงมาต่อเนื่องต่อเนื่องเรื่อยๆมาวันนี้ทำแท่งเขียวดีดตัวกลับขึ้นมาเห็น volume การซื้อขายขยับขึ้นมาเยอะด้วยแต่ทรงก่อนหน้านี้ไม่รู้ว่าแรงขายออกมาจากไหนนะครับภาพในวันนี้ถ้าดูจากตัวแท่งราคาเป็นสัญญาณกลับตัวตัวหนึ่งนะครับวันนี้เริ่มไม่ทำ
ค่ะ
low ใหม่แล้วก็มีการเปิดกระโดดกลับขึ้นมาเริ่มยืนบนเส้นค่าเฉลี่ย5วันได้แล้ว
อืม
volume วันนี้เฉพาะไม้แรกเนี่ยเทรดกันยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงแค่สัก20นาทีมั้ง volume การซื้อขายครึ่งหนึ่งของเมื่อวานนี้ละก็อาจจะมีการเรียกว่าคนที่เรียกว่าขายไปข้างบนหรือว่า
ค่ะ
จะกดราคามาต่ำเพื่อจะซื้อต่ำแล้วลุ้นดีดตัวกลับขึ้นมาเนี่ยวันนี้ถ้าจะสร้างพลังจริงเนี่ยมันควรจะสูงกว่าแท่งราคา8.50 บาทที่เป็นจุดสูงของ2วันก่อนครับตอนนี้เริ่มมาจ่อแล้วก็มีโอกาสที่จะขยับกลับขึ้นไปนะผมมองสัก9บาทแล้วกันถ้าใครเล่นแบบชอบในสไตล์
อืม
trading วันนี้เริ่มทำ high เหมือนกับกลับไปยืนเหนือ 8.5 ได้อาจจะใช้เป็นแนวซื้อเก็งกำไรลุ้นแนวต้านด้านบนสัก9บาทครับแนว stop loss ก็เปิดวันนี้อยู่ที่ 8.15 อย่าให้ต่ำกว่านี้แล้วกันถ้าต่ำกว่าใครเล่นเก็งกำไรจะใช้เป็นแนว cut loss ไปนะครับราคาถอยลงมาแรงวันนี้ดีดตัวด้วย volume เริ่มทำ high สูงกว่า2วันก่อนหน้าเป็นสัญญาณบวกสั้นๆอาจจะลุ้นสัก9แล้วก็9.30
ค่ะ
บาทเป็นแนวต้านด้านบนนะครับผม
อืมตัวต่อไปขอไทยคมค่ะพี่เปรมสุขค่ะ
ไทยคม พยายามดีดตัวกลับขึ้นมาแต่แท่ง volume ดูบางไปสักนิดหนึ่งครับแล้วตอนนี้ก็ตัวเส้นกดต่างของตัวไทยคมอยู่ประมาณสัก11.30
ค่ะ
บาทนะครับอาจจะไปรอดูการ
อืม
test แนวต้านแถวนั้นว่าชนแล้วผ่านได้ไหมถ้ายังไม่ข้ามผ่านขึ้นไปภาพมันยังอยู่ในตัวของ downtrend อยู่นะครับคือดีดตัวขึ้นไปไล่ high อย่างเตี้ยลงก็ส่งดูแนวต้านแถวสัก 11.3 ก่อนแล้วกันผ่านได้ถึงจะเริ่มดูน่าสนใจนะครับถ้ายังตอนนี้ก็จดจ้องๆไปก่อนน่าจะดีกว่านะยังไม่มี
ค่ะ อืม
buy signal เกิดขึ้นนะครับโซนแนวรับในกรณีที่ย่อตัวลงมาจะมองที่ฐานเก่านะครับ10
ค่ะ
บาทบวกลบประมาณนั้นครับ
อืมค่ะขอตัวสุดท้ายเป็น GFPT ค่ะ
ได้ครับ ครับของตัว GFPT กันบ้างก็ sideway ออกข้างมาสักเดือนหนึ่งเต็มๆเหมือนกันนะดีดตัวจากโซนต่ำหรือว่าต่ำ10 ขึ้นมา12.50 บาทแล้วก็
ค่ะ
แกว่งออกข้างถือว่าภาพดูแข็งกว่าตลาดตลาดถอยลงมาทำ
อืม
low ใหม่ GFPT ก็ sideway ออกข้างอยู่ต่อเนื่องเมื่อวานนี้เริ่มมี
ค่ะ
volume ขึ้นมา test high เดิมนะครับวันนี้ขยับขึ้นต่อทรงน่าจะยังไปต่อนะดูจากเทรนวิ่งก็
อืมค่ะ
ยังถือว่าเป็นหุ้นไม่กี่ตัวที่ภาพหลักๆในเรื่องของตัว เรียกว่านะวิ่งอยู่บนเส้นค่าเฉลี่ยได้ยังเป็น uptrend ได้อยู่นะครับ
ค่ะ
จะเป็นการวิ่งเข้าไปหา high เดิมๆ high เดิมก็อยู่ที่
อืม
13.5 แล้วก็ 14 บาทนะครับเป็น2แนวต้านด้านบนครับผม
อืมค่ะครบถ้วนวันนี้
ครับผมเอาละครับวันนี้ขอบพระคุณมากๆครับพี่เปรมสุขครับ
ได้ครับผมครับ ได้ครับสวัสดีคุณแสบคุณบีและก็ทุกท่านด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ